หญิง หญิงออกไปตัก
ไม่เป็นไรอาจารย์ ได้เต็มเลย มาโดนนี้เลยใช่ไหม
ครับ
พี่ต้องมาแต่มัน
แก้วใจ อันนี้คนน้ำมนต์อันนี้คนน้ำมนต์ พระ คงทำเสกสรรให้สดใส สวยปนโศก หวานปนเศร้า ยั่วเย้าใจ แก้วผ่องใส แม้อยู่ในความมืด
รถทะเบียนขอ4519ฮะมาช่วยขยับด้วยครับฟอร์จูเนอร์นะฮะ ขอ5419ครับ ขอ5419กรุณาช่วยขยับรถหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับที่วันนี้ได้สละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอ4519ไม่ทราบขยับหรือยังนะฮะ ขอ415นะฮะเป็นรถ Fortuner ของใครช่วยขยับด้วยครับ ครับวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนหลายท่านเลยต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะมีเพื่อนเก่าๆสมัยเรียนหนังสือก็มีลูกน้องเก่าก็มีลูกน้องใหม่ก็มีเพื่อน FC ในสวนก็มีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามากันเยอะนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็วันนี้ก็โชคดีที่เอ็มเขาว่างก็เลยมาขับกล่อมเสียงเพลงให้พวกเราได้ร้องเพลงกัน ในเบื้องต้นก็อยากจะแจ้งอย่างนี้นะฮะเอ็มมานี่หน่อย น้องเอ็มเนี่ยเขาเป็นทหารนะครับ เป็นทหาร แต่เขามีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ตอนนี้ คนอื่นเขามีไตแค่2 อันแต่ตอนนี้เขามีไต3 อัน เขาต้องเอาไตของน้องสาวเขาของพี่สาวน้องสาวของพี่สาวมาใส่อีกอันหนึ่ง ทำให้มีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้ น้องเอ็มหรือคุณเชี่ยวชาญสมบัติเทพนี้นั้น เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของสุเทพวงศ์คำแหง เป็นนักร้องอยู่ในวงของสุนทราภรณ์ตอนหลังได้ออกมาและตอนนี้อยู่ในสังกัดของ กองทัพบกนะครับเพราะเป็นทหารบก ก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพเคยมาเป็นเรื่องราวครั้งหนึ่งแต่ว่ามาไม่แบบ ทั่วๆไปก็หลายครั้ง วันนี้ทราบว่าพวกเราจะมาชุมนุมกันก็เลยตั้งใจจะมาขับ เพลงเสียงเพลงกล่อมพวกเราให้มีความสุขกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตร้องเพลงคู่กับคุณเอสักเพลงนะ แล้วต่อไปนะครับ ท่านที่อยากจะร้องเพลงกับน้องเอ็มนะครับ จะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ร้องคนละท่อน แล้วท่านใดที่มีความรู้สึกเมตตาสงสารแล้วก็เห็นใจน้องเอ็มนะครับ ร่วมบริจาคในกล่องนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมบริจาคเบื้องต้นก่อนแล้วกันเอาเกิดมาพึ่งกันนะเขาเกิดมาพึ่งกัน ร่วมบริจาคให้น้องเอ็มก่อนนะครับ
เกิดเป็น อย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมขืนทำชั่วไป ต้องใช้กรรมเวร
อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวลถึงจะมีจะจนเกิดกุศลดลใจ
ไมค์ของเอ็มเขาดีไมค์ผมมันไม่ดีอ่ะ
ขอบคุณนะครับที่มอบน้ำใจให้น้องเอ็มนะครับ
อ้าวนักเต้นนักเต้นถ้านักเต้นไม่ออกมาเต้นนะเดี๋ยวผมจะให้ไปนั่งแถวหลังโน้น
ขอบพระคุณนะครับ
เชิญครับเชิญฮะเชิญเลยนักเต้นมาเต้นก่อนเกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม
ขืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้
กรรมเวร
อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค
นักเต้นนักเต้นนักเต้น็
ญ
เต้นขึ้นมาหน่อย
สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติขัดสนผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจไม่ต้องไปกังวล
ร่มเย็นพ้นความกังวลถึงวิบัติ ทำมันใจ ถึงจะมีจะจน
ถึงจะ จนก็เกิดกุศลดลใจ
ไหนๆก็ไหนๆขออีกเพลง
ได้เลยครับมา
รักกันวันนี้ดีกว่า
ได้ครับ
ช่วยขยับรถหน่อยนะครับ Fortuner ครับ4519 4519 ช่วยขยับรถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาทานอาหารเต็มที่เลยนะครับ4519อีกเพลงนึงนะครับ รักกันวันนี้ดีกว่า
ดีกว่านะครับ นี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ ฉันจะหวังใคร ให้เป็นที่รักยิ่ง
รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อวันพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแค่คืนทุกสิ่ง แล้วจะหายอิงแอบอ่อนวอนรักใคร
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันโยกย้อนลวงหลอนเปลี่ยนใจ
เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่า ใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับกำลังใจให้น้องเอ็มเยอะเลยนะครับ รถเลื่อนหรือยังฮะขยับหรือยังครับรถ อีกคันนะครับโตต้าวจ8505วจ8505ฮะ
แล้วก็1549ด้วยนะครับ1549นะฮะทะเบียนอะไร
1549ด้วยครับช่วยขยับรถหน่อยครับ
พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันโยกย้อนลวงหลอนเปลี่ยนใจ
เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่า ใคร จะอยู่คู่ฉัน
รักกันวันนี้ดีกว่า
เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน
เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรง
ขอบคุณมากครับ
คุณฟ้าบำเพ็ญ
เชิญได้เลยนะครับใครอยากร้องเพลงคู่น้องเอ็มเชิญเลยครับ ติ๋วได้ติ๋วมาเลยติ๋ว
ได้ครับ
ติ๋ว
ได้ครับ
มาเลย
ได้ครับ
มาเลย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 บริจาคแล้วมาร้องมา ติ๋ว มาร้องมาเร็วเร็ว ติ๋ว มาเร็วเร็วเร็ว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวใครอยากจะร้องเพลงนะฮะเชิญเลยนะครับ เอาวันนี้สนุกกับน้องเอ็มเต็มที่เลย ไม่ มืดไม่เลิก
งั้นเราฟังเพลงคู่กรรมก่อนนะ ครับผมคู่กรรมนะครับ ขอบคุณครับ
ดังนรกช้ำหรือสวรรค์แกล้งทรมาน ให้ฉันได้เจอ
เกลียดชิงชัง สุดท้าย รักเธอ แต่พอเผลอ ภาพเธอดับสูญ
เวรกรรมหรือไรแต่ปางไหนนั้น
สุขเพียงชั่ววัน แต่ช้ำทวีคูณ
ให้ห่างไกลสุดฟ้าดู
สูญสิ้นเธอตลอดกาล อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน
เธอนั้นโดนใดๆทุกสถาน ดลให้เราได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ได้ไหม วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่ร้างลาไกล
ฉันหิ่งห้อยเฝ้าคอยจนชีพวาย
ใต้ร่มผู้รอคู่กัน
ขอบพระคุณที่มาร้องคู่กับเคนด้วยนะครับ
ขอดนดอนได้ทุกสถาน ดลให้เราได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ได้ไหม วิญญาณฉันรอที่ข้างช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่ร้างลาไกล
ดังหิ่งห้อย เฝ้าคอยจนชีพวาย
ใต้ลำพูรอคู่กัน
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะฮะรถเก๋งสีขาวนะครับยี่ห้อโตโยต้าจอจานวอแหวน8505ชลบุรีช่วยขยับรถด้วยครับ โตโยต้าสีขาวนะครับ จอจานวอแหวน8505ชลบุรีช่วยขยับรถด้วยครับ